บอกคุณผู้ฟังเลยนะครับ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้เจอมา2 เดือนแล้ว ในใจพี่ก็ถามตัวเองว่า แล้วเขาจะลงรูปทำไม หลังจากที่พี่ลง เขาจะลงเมื่อไหร่ก็ได้
ดีเจพีเคเคลียร์ทริปสมุยถูกจับเช็คอินที่เดียวกับนางแบบเวียดนาม ออกมาเปิดใจฟังจากปากกันไปแบบชัดๆนะคะ และเคลียร์กันไปเลยสำหรับพิธีกรหนุ่มพีเคปิยวัฒน์เข็มทอง หลังถูกจับตามองถึงเรื่องความสัมพันธ์กับนางแบบชาวเวียดนามโจลีเหยียน เพราะว่าทั้งคู่เช็คอินรีสอร์ทหรูบนเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในช่วงเวลาที่ไล่เลียดกันค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดค่ะทาง ดีเจพีเคนะคะ ได้ขออนุญาตแฟนรายการเพื่อใช้พื้นที่หน้าไมค์รายการแฉข่าวเช้าทาง EFM 94 เพื่ออธิบายถึงเรื่องที่เกิดขึ้น และสร้างความเข้าใจผิด โดยเจ้าตัวบอกว่าทริปพักผ่อนที่เกาะสมุยนั้น เป็นการเดินทางไปใช้เวลากับครอบครัว ซึ่งมีหนุ่มชลทิศเข็มเพชรพี่ชายแท้ๆและเพื่อนของพี่ร่วมทริปไปด้วย ไม่มีบุคคลอื่นตามข่าวเดินทางไปด้วยแต่อย่างไร และยังบอกอีกนะคะว่าเดินทางไปสมุยตั้งแต่วันพฤหัสบดี เพื่อพักผ่อนกับพี่ชายและเพื่อนของพี่ชาย นั่งทานอาหารและลงภาพ เพื่อช่วยโปรโมท ระหว่างนั้นนะคะก็ได้เลื่อนไปเจอว่าเขากำลังลงภาพและเช็คอินร้านอาหารใกล้ๆกัน เลยส่งข้อความไปหา อยากคุยเพราะไม่ได้คุยกันมานานกว่า 2 เดือนแล้ว แต่กลับได้คำตอบว่าเป็นภาพเมื่อ 3 สัปดาห์ที่แล้ว และตอนนี้เขาอยู่ที่ออสเตรเลีย ดีเจพีเคนะคะก็ได้อธิบายต่ออีกค่ะว่า วันต่อมาเขาได้ลงภาพและเช็คอิน location Four Seasons พี่ก็นึกขึ้นได้ว่า Four Seasons มีอาหารอร่อย เลยชวนพี่หนุ่มไปทานอาหารที่นั่น จากนั้นช่วงเย็นในวันอาทิตย์นะคะ ก็กลายเป็นข่าวว่าเราอยู่ด้วยกัน แต่ความเป็นจริงแล้วเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่เข้าใจว่าเขาจะลงภาพทำไมหลังจากที่พี่ลง ซึ่งเขาจะลงเมื่อไหร่ก็ได้ทำไมต้องมาลงหลังจากพี่ พี่ไม่ได้ว่าอะไรเลย แต่พอลงแบบนี้คนที่โดนด่ากลับกลายเป็นพี่เอง ก็มีส่งข้อความไปถามเขานะ เขาก็ตอบมาแค่หัวเราะ ในขณะที่ ดีเจพีเค นะคะกำลังชี้แจงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็มีหนึ่งคอมเมนต์ค่ะจากแฟนรายการส่งข้อความเข้ามาถามในแชทว่า หากวันหนึ่งเขากลับมาขอโอกาส มีโอกาสจะกลับไปสานสัมพันธ์กับเขาไหม และ ดีเจพีเค ก็ตอบกลับสั้นๆว่า เอาพร้อมกับยอมรับว่าตอนนี้ได้รับบทเรียนจากสิ่งที่ทำในอดีตแล้ว แต่ตนไม่ใช่คนโกหก สิ่งที่พูดคือความจริงและความรู้สึกจริงๆ แม้จะถูกคนรอบตัวเตือนตลอดว่านี่คือสัญญาณอันตรายจากความสัมพันธ์ก็ตาม อย่างไรก็ตามนะคะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ 9 พฤษภาคม 2567 ค่ะ เพจอรรถรสได้โพสต์ว่า ล่าสุดหลังจากที่พีเคบอกว่าไม่ได้เจอกัน น้องเขามาสมุยเมื่อ 3 สัปดาห์ที่แล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะลงทำไม ทางด้านเจอรี่เหยียนก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วค่ะ ทางด้านเจอรี่เหยียนเนี่ยได้โพสต์ IG Story นะคะ มีภาพคล้ายพีเคนั่งอยู่ที่ล็อบบี้ และเธอยังบอกอีกว่าเขาเป็น stalker ฉันกลัวเขามาก ฉันต้องรีบโทรหาผู้จัดการ โทรหาตำรวจทำไมเขาถึงหมกมุ่นกับฉันขนาดนี้ โอ๊ย งานนี้สงสัยท่าทางจะยาวค่ะ ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร News Story มีเรื่องเล่าจะมารายงานให้ทราบค่ะ